แล้วก็ในช่วงการหาเสียงเนี่ยมีเวทีหาเสียงบางเวทีที่มีนักการเมืองเนี่ยพูดนโยบายหาเสียงแต่ปรากฏว่าไปพาดพิงบริษัทเอกชน
ค่ะ
นะอย่างเช่นการหาเสียงที่มีการกล่าวถึง บริษัทในเครือ CP นะประเด็นเรื่อง PM 2.5 นะ ทาง CP เนี่ยมีแถลงการณ์กรณีพาดพิง ชื่อ CP จากเวทีดีเบตหาเสียง อันทำให้เกิดความเข้าใจผิดนะอันนี้เป็นแถลงการของทางบริษัทในเครือ CP แถลงออกมาเลยนะฮะ
ค่ะ
เครือเจริญโภคภัณฑ์ให้ความเคารพต่อสิทธิและเสรีภาพในการแสดงความเห็นนะ แต่เวทีดีเบตที่ผ่านมาเรื่องปัดฝุ่นปัญหาภาคเหนือ เมื่อวันที่ 28 เมษายน 66 ซึ่งมีเนื้อหาพาดพิงถึงชื่อ CP ให้ข้อมูลไม่ถูกต้อง ก่อให้เกิดความเข้าใจผิด ประเด็นพาดพิงที่1นะ การเผาป่าเป็นวิธีการของนายทุนเพื่อลดต้นทุนนะ CP ยืนยันว่าไม่มีนโยบายลดต้นทุนด้วยการส่งเสริมการเผาป่า และสามารถตรวจสอบย้อนกลับถึงแหล่งเพาะปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ได้ 100% นะอันนี้คือข้อพาดพิง
ค่ะ
แล้วก็มีการชี้แจงข้อเท็จจริงเพิ่มเติมด้วยนะ ประเด็นพาดพิงที่2นายทุนอาหารสัตว์ไปส่งเสริมเกษตรพันธสัญญา รับซื้อข้าวโพดมาโดยไม่สนใจว่าเกษตรกรจะเผาหรือไม่ CP ยืนยันว่าไม่มีการส่งเสริมและไม่มีการรับซื้อข้าวโพดในพื้นที่ที่มีการเผา 100% แน่นอน นโยบายคือไม่เขาไม่เผาเราซื้อจากเกษตรกรในพื้นที่ที่ถูกต้องไม่บุกรุกป่าไม่บุกรุกภูเขาและไม่มีการเผาเท่านั้น
ค่ะ
แล้วก็ลงท้าย ทาง CP เนี่ยนะหวังว่าจะเห็นทางออกร่วมกันในการแก้ปัญหาหมอกควันไฟป่า โดยของ CP เนี่ยยืนยัน พยายามทำทุกวิถีทางนะเพื่อไม่เกิดปัญหา ส่วนที่มีการพาดพิงนะด้วยถ้อยคำที่ก่อให้เกิดความเข้าใจผิดแล้วถ้าเป็นการเจตนาทำให้เกิดความเสียหาย บริษัทสงวนสิทธิ์ในการดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
ค่ะ
อันนี้คือถ้อยแถลงของทางบริษัท CP นะ คือมีการไปพาดพิงเขาอะนะก็ขอใช้สิทธิ์ชี้แจงนะ
อืม ค่ะ
นี่ ทั้งหมดนี้